สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตุ๊กตาแล้วก็รูปปั้นระบายสีนะคะ ตัวแรกค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อว่าน้องแกะค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า น้องหมี ไดโนเสาร์ค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องหมูค่ะ ตัวนี้ชื่อไดโนเสาร์ค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องแพะค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องคัพเค้ก ตอบมา เราจะมารีวิว กิฟต์กันนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นกิฟต์สีชมพูที่มันเป็นรูปคนนะคะ ก็จะใส่ดอกไม้ค่ะ อันที่สองก็จะเป็นรูปไอติมนะคะ สีขาว อันที่สามก็จะเป็นรูปคัพเค้ก อันที่สี่ก็จะเป็นรูปคน ที่คนละอันที่มันเป็น ผงผงสีลุงนะคะ อันที่สามเป็นรูปผีเสื้อสีลุงค่ะ อันที่สี่เป็นรูปแตงโมแต่มันหลุดแล้วค่ะ อันที่ห้าเป็นดอกไม้ค่ะ อันที่หกมันเป็นยีราฟค่ะ แต่มันหก มันเลอะเทอะมันหายไปแล้วค่ะ